โพดโพ สวัสดีครับ พบพ้อกันครับบ่าวโพดโพทำมาหากินคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ครับพี่น้อง และผู้ยังไม่ได้ติดตาม กายไปกายมาก็แวะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโพดโพก็สิพามาแต่งบักพริกครับ มาเบิ่งกันครับวิธีแต่ง มามามาใกล้ๆ เบิ่งครับพี่น้อง อี พี สองเนาะครับ หลังจากงวดที่แล้ว พีออกก่อนเด้อพี่น้องพีออกก่อน มาก็เบิ่งแหนง แหนงนี่หักออกจงไว้สามงาสี่งาใหญ่เนาะหักออก หักออกครับนี่แหนงมัน หักออก หักออกแล้วก็จงหน่วยไว้ครับนี่ จงหน่วยแล้วก็ใบหนึ่งใบเด้อ เออ แหนงนี่ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับหักขึ้นไปขึ้นไป เอ๊บมันก็สิเหลืออยู่สามงาสี่งาบ้างเนาะครับเนาะแล้วก็มาเบิ่งครับหน่วย แล้วก็แต่งหน่วยพร้อมบาดนี่ หน่วย งอแซกเงกโค้งงงจังซี่ก็ออกเด้อพี่น้องเด้อ จังซี่มันสิบ่ได้ใส่ได้เกียรติเขาจงแต่หน่วยงามๆไว้ครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้ครับ โอ้ดโพ